มีข่าวดีมาฝากค่ะ เตรียมใช้มอเตอร์เวย์บางใหญ่กาญจนบุรีตลอดสาย เริ่มเมื่อไหร่เข้าออกจุดไหนได้บ้างชมรายละเอียดได้จากคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มีข่าวดีมาฝากนะคะ ถ้าพูดถึงมอเตอร์เวย์หมายเลข แปดหนึ่ง สายบางใหญ่กาญจนบุรี ปัจจุบันมีการเปิดทดลองใช้เส้นทาง จากด่านนครปฐมฝั่งตะวันตก ถึงด่านกาญจนบุรีระยะทาง ห้าสิบเอ็ด กิโลเมตร ทุกวันศุกร์บ่ายสามถึงจันทร์เที่ยง คุณผู้ชมก็ถามมาตลอดเหมือนกันว่า แล้วเมื่อไหร่เราจะได้ใช้กันตลอดสาย เหมือนช่วงเทศกาลปีใหม่และสงกรานต์ที่ผ่านมา วันนี้มีข่าวดีมาฝากแล้วค่ะเริ่มตั้งแต่วันศุกร์ที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป เราจะได้ใช้มอเตอร์เวย์ตลอดสายจากบางใหญ่ถึงกาญจนบุรี ระยะทาง เก้าสิบหก กิโลเมตรแล้วค่ะ แต่ไม่ได้เปิดทุกวันนะคะ จะเปิดวันศุกร์บ่ายสามถึงวันจันทร์ เก้าโมงเช้าค่ะ จะเข้าออกได้สามด่าน ได้แก่ด่านบางใหญ่ ด่านนครปฐมฝั่งตะวันตก และด่านกาญจนบุรีค่ะ เพราะว่าด่านอื่นๆปัจจุบันอยู่ระหว่างการก่อสร้างงานระบบกันอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมเข้าที่ด่านบางใหญ่ จะสามารถไปออกที่ด่านนครปฐมฝั่งตะวันตกก็ได้ หรือด่านกาญจนบุรีก็ได้ ในทางกลับกันถ้ามาจากด่านกาญจนบุรี จะมาออกที่ด่านนครปฐมฝั่งตะวันตก หรือด่านบางใหญ่ก็ได้ ย้ำว่านี่เป็นการเปิดทดลองใช้เส้นทางนะคะ เพราะฉะนั้นยังอนุญาตเฉพาะรถยนต์สี่ล้อเท่านั้น สำคัญที่สุดคือยังคงวิ่งฟรีค่ะสำหรับทางเข้าออกจากด่านนครปฐมฝั่งตะวันตกหรือด่านกาญจนบุรี คุณผู้ชมก็คงจะคุ้นเคยนะคะ เพราะว่าเปิดเป็นประจำทุกสัปดาห์ค่ะ ส่วนทางเข้าจากด่านบางใหญ่ย้ำกันอีกรอบค่ะออกจากกรุงเทพถ้าคุณผู้ชมมาจากทางถนนเกษตรนวมินทร์ขับตรงยาวเลยนะคะ ผ่านมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ผ่านถนนงามวงวาน ผ่านถนนรัตนาธิเบศร์ขับมาถึงบริเวณต่างระดับบางใหญ่ จะมีสะพานรับรถเข้าสู่ด่านบางใหญ่ค่ะ ส่วนคุณผู้ชมที่ใช้ถนนกาญจนาภิเษกถ้ามาจากทิศทางบางแคกรุงเทพ ขับมาก่อนถึงต่างระดับบางใหญ่นิดเดียวค่ะ จะมีสะพานรับรถเข้าสู่ด่านบางใหญ่เหมือนกันหรืออีกหนึ่งทิศทางจากถนนกาญจนาภิเษกถ้ามาจากบางบัวทองนนทบุรี ขับมาถึงบริเวณห้างเซ็นทรัลเวสเกตมาไม่ไกลนะคะ ก็จะมีสะพานรับรถเข้าสู่ด่านบางใหญ่เช่นกัน เพราะฉะนั้นนี่คือข่าวดีที่นำมาฝากวันนี้ค่ะ ย้ำว่าตั้งแต่วันศุกร์ที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป เราจะได้ใช้มอเตอร์เวย์หมายเลข แปดหนึ่ง สายบางใหญ่กาญจนบุรี ตลอดสายทุกวันศุกร์บ่ายสามถึงวันจันทร์ เก้าโมงเช้า เข้าออกได้สามด่าน คือด่านบางใหญ่ด่านนครปฐมฝั่งตะวันตก และด่านกาญจนบุรีค่ะ